สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญพรช้อยสูงเนิน วันนี้จะมาสรุปบทความวิจัยในหัวข้อเรื่อง การออกกำลังกายทางน้ำที่ส่งผลในเชิงบวกต่อความเปราะบางทางร่างกายของสตรีวัยหมดประจำเดือนค่ะ ผู้สูงอายุที่มีอายุที่เพิ่มขึ้น จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อความเปราะบางที่เพิ่มขึ้น และเพศหญิงมีแนวโน้มที่มีความเปราะบางมากกว่าเพศชาย ความเปราะบางจะส่งผลต่อระบบสมดุลต่างๆในร่างกาย ซึ่งพบกล้ามเนื้ออ่อนแรง มวลกล้ามเนื้อลดลง และมวลไขมันที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่งผลให้การเคลื่อนไหวร่างกายลดลง ระบบเผาผลาญในร่างกายผิดปกติ และการดื้อต่ออินซูลินที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิดโรคอ้วน โรคหัวใจและหลอดเลือดตามมาค่ะ โดยผู้สูงอายุที่เปราะบาง และพบความดันโลหิตสูง จะยิ่งเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด สำหรับสตรีในวัยหมดประจำเดือน จะส่งผลต่อระดับฮอร์โมนเพศ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคเมตาบอลิซึมค่ะ การออกกำลังกายแบบให้แรงต้านทานและแบบแอโรบิก สามารถป้องกันการสูญเสียน้ำหนักกล้ามเนื้อ และการทำงานของกล้ามเนื้อที่ลดลงในวัยผู้สูงอายุได้ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันและรักษาความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด สำหรับผู้สูงอายุแนะนำให้ออกกำลังกายในน้ำ การต้านทานของน้ำช่วยเพิ่มการทำงานระบบหัวใจและหลอดเลือดและกล้ามเนื้อ และน้ำยังทำให้ร่างกายเย็นลง ลดอัตราการเต้นของหัวใจ และลดแรงกระทำต่อข้อต่อค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ในบทวิจัยนี้นะคะ ก็เพื่อศึกษาผลของการออกกำลังกายในน้ำ สิบสอง สัปดาห์ ที่ส่งผลต่อองค์ประกอบของร่างกาย ปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด การดื้อต่ออินซูลิน และฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการสูงวัย ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดกับความเปราะบางในสตรีชาวเกาหลีใต้ที่มีสุขภาพดี อายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบสอง ปีที่ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สำหรับอาสาสมัครนะคะ เป็นสตรีวัยสูงอายุทั้งหมด ยี่สิบสอง คน โดยแบ่งเป็นกลุ่มทดลอง สิบสอง คน และกลุ่มควบคุมอีก สิบ คน โดยกลุ่มทดลองจะให้ออกกำลังกายทางน้ำสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ หกสิบ นาที เป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ ส่วนกลุ่มควบคุมทำกิจกรรมตามปกติค่ะ โดยโปรแกรมการออกกำลังกายนะคะ จะมีการปรับสภาพร่างกายก่อน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และเริ่มเข้าโปรแกรม สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ โดยครั้งละ หกสิบ นาที โดยแบ่งเป็นวอร์มอัพ สิบ นาที ออกกำลังกายหลัก สี่สิบ นาที และคูลดาวน์ สิบ นาทีค่ะ โดยความหนักของการออกกำลังกายจะเพิ่มขึ้นทุกๆ สี่ สัปดาห์ค่ะ ผลของการออกกำลังกายในน้ำ สิบสอง สัปดาห์นะคะ พบว่ามีการปรับปรุงองค์ประกอบของร่างกายค่ะ พบการลดลงของระดับไขมันในเลือด ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด พบการปรับปรุงการทำงานของระดับฮอร์โมนเพศ พบการลดลงของระดับน้ำตาลในเลือด และพบการลดความเสี่ยงจากการเผาผลาญค่ะ หลังออกกำลังกายทางน้ำ สิบสอง สัปดาห์ การค้นการค้นพบนี้บ่งชี้ว่า การออกกำลังกายในน้ำเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือภาวะหลอดเลือดแข็ง และป้องกันความเปราะบาง โดยการชะลอการเปลี่ยนแปลงของระดับไขมันที่เกี่ยวข้องกับอายุ สตรีสูงอายุควรออกกำลังกายทางน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในช่วงอายุที่มากขึ้น และป้องกันความเปราะบางค่ะ